ไอ้บอดไอ้บอดบัวเราไอ้ไปเที่ยวน้ำตกโตนไปไหม ว้าวเก็บกล้าบูเก็บกล้าบูมังกรดิมังกรมังกร เออด้วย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 
ยับนักแล้ว ไอ้บอส
ไอ้
สวัสดีค่ะครู ได้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกพอสให้ทำงานส่งนะคะ วันวันไม่ทำอะไร เล่นในโทรศัพท์ห้าประแซงอะไรทั้งวันทั้งคืน ไปหาได้มีประโยชน์ทำมั่งไป ครูโทรมาหาแม่ว่าลูกบ้าวไม่ทำงานส่งเลย จริงไหม
ต้อมอยู่
ลองชิมดิดู
เยาวชนยุคนี้มันก็เหมือนซอมบี้เดินได้ ถ้าเป็นแบบนี้จะหาความสมดุลของชีวิตกับโลกโซเชียลคงเป็นไปได้ยาก
พอด
มาแล้ว
ปีนี้ปีชงต่อเช้าแม่ว่าแม่อีพาไปดูดวงกันสองคน
อันละมาเอ้ย
แม่หมอ ไปไม่โทกแล้วนี้จ้องโลมาทีตี
กว่าแล้วบอสรู้ตรงมา
พอดีว่าพอดมันมีอาการแปลกๆเหมือนพี่ข้าวค่ะ
อาการบันบลือในแหละที่ แล่จากอาการแล้ว แม่ต้องเข้าใจว่าโทรศัพท์ในโลกโซเชียลคือปัจจัยที่5ไปซะแล้ว และตอนนี้แอปพลิเคชันโทรศัพท์มันเป็นเหมือนเครื่องดูดวิญญาณความเป็นมนุษย์ไป ถ้าปล่อยไว้อาจจะแย่ไปว่านี้
มันมีทางแก้ไหมอะหมอ
โซเชียลมันไม่ได้เป็นสิ่งไม่ดี ประโยชน์ของมันก็มีมากมาย แค่ใช้ถูกวิธี เอาข้าวสารเสกมา เอาข้าวสารเสกมา
อะไรลาวต้น
ข้าวสารเสกนั้น โอมอนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทตุ
เอาไปทำให้เลยนี่ข่าวส่งข่าวสาร กำลังเซกกันนู้
มันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แม่สามารถทำให้กับตัวเองและคนที่แม่รักได้ ยับมาเก๋ๆบอด ติดตัวใหญ่ให้ เอา
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아.
แม่ทำพรือด้านี่กินหรอย ในโกนมาก็ยังไม่กิน
โอ้ ไอ้เบลอนี่ แม่ก็แลจากแอปแดงๆ กันแหละ ทำอะไรไม่เป็นมันยังสอนเพแหละ
วะ พัฒนานะว่างนี่
ถ้าเรารู้ทันโซเชียล โทษและประโยชน์ก็มีมากมาย แค่เราเลือกและใช้ให้ถูกวิธี
อย่าให้โทรศัพท์และโซเชียลมีเดียเป็นตัวควบคุมคุณ ควรให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากกว่าโลกโซเชียล
It's been a long day without you, my friend.
จูริเออร์ สว่างไหมอะ ช่วยอะไรฉันทีดิ
พรือหล่าวก็ยืมเบี้ยนแค่นี้นะกะนั้น
ไว้ ลูกบ่าวฉันนั่น มันติดเกมอย่างแรงแล้วนี่
พอเข้าใจ เยาวชนยุคนี้มันก็เหมือนซอมบี้เดินได้ ถ้าเป็นแบบนี้จะหาความสมดุลของชีวิตกับโลกโซเชียลคงเป็นไปได้ยาก
ออกปากมาแสดงเป็นแม่หมอ ทำนายชะตาชีวิตให้มันทีตะ
ได้ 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 แต่ต้องมีค่าคอมตอบแทนบ้างนะคนเนี้ย